بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حلالا وحراما صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน ท่านพี่น้องครับ การดำเนินชีวิตอยู่ของพวกเราทุกวันนี้เนี่ย หนีไม่พ้นคำสองคำ คำว่าฮาลาล กับคำว่าฮารอม คำสองคำนี้เป็นคำที่ ท่านฟังและอาจจะบอกว่าง่าย กับการปฏิบัติ ในเรื่องของการบริโภคกับอุปโภคโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริโภคก็คือว่า ถ้าไปซื้ออะไรแล้วดูป้ายแล้วมันมีคำว่าฮาลาล สิ่งนั้นก็ทานได้หมด ท่านพี่น้องยกตัวอย่างนี้นะครับว่า ในการซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งกับการบริโภคไม่มีบริษัทไหนหรือไม่มีองค์กรไหนหรอกท่านพี่น้องครับ ที่จะออกเครื่องหมายคำว่าฮารอม กับสิ่งที่ผิดหลักการของศาสนา แต่มันจะมีกระบวนการกับการที่จะให้ได้มาซึ่งคำว่าฮาลาล ล่าสุดเลยเมื่อ ประมาณเดือน ที่แล้วเนี่ย มีโอกาสเดินทางไปที่สมุทรสงคราม ถ้าท่านพี่น้องเดินทางลงใต้แล้วมันจะมีข้างๆทางที่มีเกลือขาย คำว่าเกลือเนี่ยท่านพี่น้องเป็นสิ่งที่ ประเสริฐ แล้วมันมาจากธรรมชาติ แล้วเราก็ซื้อมาดีกว่าทานน้ำปลาโดยซ้ำไป แต่ เมื่อวางอยู่อย่างนั้นแล้วท่านพี่น้องครับเออเกลือไอโอดีนอะไรเนี่ย เสร็จแล้วมาวางไว้ วางไว้กับเกือบครึ่งเดือนเนี่ย ไม่ได้ยก วันที่ไปยกเพื่อที่จะเก็บเพราะฝนมันตก ท่านพี่น้องไปเห็นโลโก้ที่มันอยู่บนเกลือนะท่านพี่น้องเนี่ย แต่จะบอกฝากกรรมการกลางไปดูก็ได้ วงกลมที่มันอยู่บนบนซองที่เกลือบรรจุอยู่เนี่ย มีคำว่าฮาลาลแต่เป็นวงกลม ไม่ใช่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะท่านพี่น้องนะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือจะเป็นเรื่องของอะไรฮาลาลและมีคำว่าสนงคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย แต่อันนี้เป็นฮาลาลอยู่ในวงกลมแล้วเขียนข้างบนมั้งครับคำว่าอะไรครับสำนักจุฬาราชมนตรี เนี่ยที่บอกว่า ถ้าเราใช้ดุลพินิจ แล้วคิด แล้วเราเป็นคนที่ยึดติดกับองค์กรมากเกินไป เราก็บอกเกลือเนี่ยกินไม่ได้ เพราะอะไรครับ ฮาลาล ไม่ซอ หรือฮาลาลไม่ถูกต้องเพราะไปใช้ฮาลาลของอะไรสำนักจุฬาราชมนตรี แต่ถามว่าตั้งแต่ปีอะไร นี่คือท่านพี่น้องนี่คือความหลวมหรือการหย่อนยานขององค์กรกับการที่จะดูแลเรื่องฮาลาลก็คือว่า เราให้หนึ่งปี แล้วเราก็อะไรครับปล่อยเขาไปเลย แล้วเขาก็บอกเขาไม่ต่อแล้ว เขาไม่ขอแล้วท่านพี่น้องเข้าใจกระบวนการท่านพี่น้องอาจจะเคยดูในเรื่องของอะไรก็เปิดโลกฮาลาล ท่านพี่น้องอาจจะสงสัยว่าทุกวันเนี่ยตกลงเราจะทานอาหารเนี่ยเราต้องดูเครื่องหมายฮาลาลอย่างเดียวไหม คำว่าฮาลาลที่มีอยู่บนผลิตภัณฑ์หรือซองหรือฉลากนะท่านพี่น้องนั่นคือกระบวนการที่เขาต้องการจะให้ความน่าเชื่อถือกับการที่มุสลิมบริโภคได้อย่างมีความสุขใจหรือปลอดภัยก็คือดูเครื่องหมายฮาลาลได้มีการรับรองจากอะไร คณะกรรมการกลาง แต่ถ้าท่านเข้าใจแล้วท่านพี่น้องท่านดูลึกไปอีกนิดหนึ่ง การที่ท่านจะทานอะไรก็ตามเนี่ยหนึ่งดูฮาลาลแหละเอาไม่เป็นไร สองท่านลองดูจังหวัดที่ผลิต ท่านอย่าดู บริษัทที่จำหน่ายนะท่านดูบริษัทที่อะไรครับผลิตสถานที่ที่ผลิตนะจังหวัดอะไร แล้วท่านพี่น้องก็ลองให้น้ำหนักกับจังหวัดนั้นว่ามีบุคลากรที่ทำการตรวจเนี่ยจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมไม่ได้ดูถูกว่าจังหวัดไหนดีหรือไม่ดีนะแต่ท่านลองคิดคร่าวๆดูว่าตัวเนี้ยสม